สวัสดีครับ พบกับช่องจอจอดครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีบอลมันๆมาวิเคราะห์ สอง คู่ครับ คู่แรกวิมเบิลดันครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของชาร์ลตัน และคู่ที่สองพลีมัธครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลแนมครับ มีความน่าสนใจยังไงเข้าไปติดตามในคลิปเลยครับ คู่แรกครับวิมเบิลดันครับ เปิดรังรับการมาเยือนของชาร์ลตันแอตแลนติก คู่นี้แข่งกันเวลาตีสองสี่สิบห้าครับ มาดูสถิติการพบกันห้านัดหลังสุดครับ ชาร์ลตันครับ ชนะไปสองครั้งครับ เสมอไปหนึ่งครั้ง แล้วก็วิมเบิลดันชนะสองครั้ง ครั้งสุดท้ายนี่ชาร์ลตันเปิดบ้านชนะวิมเบิลดันสามประตูต่อสอง ห้านัดหลังสุดของวิมเบิลดันครับ เสมอดอนคาสเตอร์ สองสอง แพ้วิแกน ศูนย์หนึ่ง แพ้พลีมัธ ศูนย์สอง แพ้ลินคอล์น ศูนย์สอง แพ้เชตเทนแฮม สามประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางของชาร์ลตันครับ แพ้เชฟฟิลด์เวนเดย์ ศูนย์สอง เสมอซันเดอร์แลนด์ ศูนย์ศูนย์ แพ้กับแอคริงตันครับ สองประตูต่อหนึ่ง ชนะกิลลิงแฮม หนึ่งศูนย์ และนัดที่ผ่านมาชนะบลูตัน สองประตูต่อศูนย์ ตารางคะแนนครับ ตอนนี้ชาร์ลตันครับ แข่ง สามสิบแปด นัด มีชนะ สิบสาม เสมอ เจ็ด แพ้ สิบแปด มี สี่สิบหก คะแนนอยู่อันดับที่ สิบห้า ส่วนวิมเบิลดันครับ แข่ง สามสิบแปด นัด ชนะ หก เสมอ สิบห้า แพ้ สิบเจ็ด มี สามสิบสาม คะแนน อยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ เจ้าบ้านวิมเบิลดันครับไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับผม วันนี้จะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับ กองกลางตัวรุกสามตัวใช้แอสซอลครับ รูโดนี่ แล้วก็เมบูเด้ครับ คอยสร้างสรรค์เกม ส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้แซมคอสโกรฟครับ ลงกระหน่ำประตู ส่วนทางบ้านชาร์ลตันแอตแลนติกครับ ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเช่นกัน วันนี้มาในระบบ สามห้าสอง ครับ มีอดัมแมทธิวครับ เป็นเพลย์เมเกอร์คอยสร้างสรรค์เกม ส่วนกองหน้าใช้คอนนูวอชิงตันครับ แล้วก็เจเดนสต็อกลีย์ครับ ทัศนะวันนี้ครับด้วยสถิติและผลงานครับ ชาร์ลตันครับเป็นต่อวิมเบิลดันอยู่เยอะเลยทีเดียว โดยห้านัดหลังสุดครับชนะสองนัดรวดนะครับ ติดต่อกันและไม่เสียประตูเลย ส่วนทางวิมเบิลดันครับ แพ้มาสี่เกมรวด แล้วก็โดนยิงสองประตูขึ้นทุกนัดนะครับ วันนี้จอจอชิงชี้เป้าให้ชาร์ลตันครับชนะวิมเบิลดันไปสองประตูต่อศูนย์มาดูคู่ที่สองครับพลีมัธครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลแนมครับ คู่นี้แข่งขันกันเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับ สถิติห้านัดหลังสุดที่พบกันครับ พลีมัธชนะไป สาม ครั้งครับ แล้วก็เชตแนมครับชนะ สอง ครั้ง ครั้งสุดท้ายนี่พลีมัธครับบุกไปชนะที่บ้านของเชตแนมได้ สอง ประตูต่อศูนย์ สถิติห้านัดหลังสุดของพลีมัธครับ ชนะมาคอมครับ สองศูนย์ ชนะวิมเบิลดัน สองศูนย์ ชนะโบลตัน หนึ่งศูนย์ ชนะปอร์ตสมัธ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะแอคลิงตันครับ สี่ ประตูต่อศูนย์ ผลงาน ห้า นัดรวดชนะทั้ง ห้า นัด แล้วก็ไม่เสียประตูเลย ถือว่าฟอร์มสุดยอดมากนะครับ ต่อมาครับเชตแนมครับ แพ้คริวอเล็กซานดราครับ หนึ่งต่อสอง ชนะดอนคาสเตอร์ สี่ต่อศูนย์ แพ้ เอ็ม เค ดอน สามต่อหนึ่ง ชนะมอลคอม สามต่อหนึ่ง และนัดที่ผ่านมาครับชนะวิมเบิลดันไป สาม ประตูต่อหนึ่ง รวมผลงาน ห้า นัดครับ ชนะ สาม แพ้ สอง ครับ มาดูอันดับตารางคะแนนครับพลีมัธครับอยู่อันดับที่ สี่ ครับ แข่ง สามสิบแปด นัดชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ แปด แพ้ เก้า มี เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน ส่วนเชตแนมครับอยู่อันดับที่ สิบสอง แข่ง สามสิบแปด นัดชนะ สิบสอง เสมอ สิบสี่ แพ้ สิบสอง มี ห้าสิบ คะแนน วันนี้ครับเจ้าบ้านพลีมัธครับจะมาในระบบ สามห้าสอง ครับ กองหน้าคู่ สอง ตัวใช้เรยันฮาไดครับ แล้วก็แอนดี้การิก ส่วนกองกลาง สาม ตัวที่ใช้คุมเกมครับมีเดนิเอลจอห์นเมเยอร์ครับ อเล็กซานเดอร์ฮุกตัน แล้วก็เปเรรากามาราครับ ทางฝั่งของทีมเยี่ยมครับ มาในระบบ สามห้าสอง เช่นกัน กองหน้า สอง ตัวครับ เอฟฟิลเบนเมย์ แล้วก็เดวิดวิลเลียมครับ กองกลาง สาม ตัวใช้โคลัมไรท์ครับ มิเชลบอล แล้วก็ไมเคิลเซอร์คอมครับ คอยสร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลัง ทัศนะวันนี้ครับเจ้าบ้านพลีมัธครับ ผลงานดีเหลือเกิน ห้า นัดหลังสุด ชนะ ห้า นัดรวดแล้วก็ไม่เสียประตูเลย ส่วนเชนแนมครับ ชนะมา สาม จาก ห้า นัด ซึ่งเป็นการชนะทีมท้ายตารางนะครับ เพราะนั้นวันนี้จอจอดจึงขอชี้เป้าให้พลีมัธครับชนะเชตแนมไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ก็จบกันไปแล้วครับวันนี้มีให้ สอง คู่ครับ ชาลตันแล้วก็พลีมัธ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ครับ แล้วก็ฝากติดตามไว้ด้วย พรุ่งนี้พบกันใหม่เช่นเคยครับ